ครับ ก็ สวัสดีนะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับทุกๆท่าน ทำคลิปไป สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูล2ตัวบนนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดอยู่บ้าน <laughs> ก็ทำคลิปไปเรื่อยครับแต่ก็พยายามดู ข้อมูลที่มันตกนะครับอย่างสมมติเมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับ เป็นข้อมูลล่างก็ตก ก็ได้ทำการแก้ไขเพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับสมบูรณ์สำหรับ2ตัวล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาทำเป็น2ตัวบนนะครับพอดีน้องก็ถามมาว่าอาจารย์แล้ว2ตัวบนไม่เห็นลงเลยนะครับเพราะว่าผมไปเน้นอยู่ที่3ตัวนะครับ ก็เลย เดี๋ยวจะทำให้นะครับ <coughs> เท่าที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ ก็คือเลขหลัก10นะครับผมจะใช้หลัก10ก็คือตามสูตรนะครับ จะใช้อยู่ที่3 4 5 6 7นะครับหลัก10นะนี่คือหลัก10นะครับ จะใช้อยู่ตรงนี้นะครับ3 4 5 6 7นะครับหลักหน่วย จะอยู่ที่9 0 3 6 7แล้วก็8นะครับ หลักหน่วยเราจะดับนะครับจากข้อมูลเดิมที่ผมได้ลงข้อมูลไว้ คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือดับที่6กับ7ครับดับ6ดับ7นะครับ ทีนี้ในคลิปจะเห็นว่าผมดับ9ด้วยนะครับดับ9ดับ9ก็คือ สูตรนี้นะครับดับ9นะครับ ปกติผมก็เคยลงไปแล้วนะครับสูตรนี้ นะครับ สูตรตัวนี้นะครับใช้หน่วยบนนะครับก้ามไป1งวดนะครับแล้วก็เอามาเทียบ สำหรับงวดวันที่1ธันวาคมก็คือหน่วยบนข้ามไป1งวดก็คือเลข6ใช่ไหมครับ6ก็จะมี8 1 7 4 6 5 0 2 3ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เรามาดูแนวดับนะครับตัวดับก็คือเลข9นะครับดับ9นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่าน่าจะดับ9ดับ4แล้วก็ดับ5เนี่ยผมจะไม่ถือว่า4กับ5นี้นะครับผมจะเน้นไปตรงที่ดับ9นะครับเพราะว่างวดที่แล้ว ก็ได้เลข6เหมือนกันนะฮะ หลักหน่วยก้ามเป็น1งวดก็เป็นเลข6เหมือนกันซึ่งเขาก็ดับ9แต่ก็ดับไม่อยู่นะครับดังนั้นงวดที่จะถึงเนี่ยเลข9จะต้องดับอยู่นะครับผมจะดับ9ที่10หน่วยบนนะครับ ผมก็จะตัด9อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัด9ที่10หน่วยบนฉะนั้นเลขหลักหน่วยบนเราจะเหลือ0 3แล้วก็8นะครับจะเหลืออยู่แค่นี้ นะครับ เลขหลักหน่วยจะเหลือ0 3 8นะครับเดี๋ยวผมจะมาร์กไว้นะครับ ดับ6ดับ7แล้วก็ดับ9นะครับ หลัก10จะได้อยู่ที่3 4 5 6 7นะครับ ทีนี้เราก็มาดูเด่น นะครับเด่นวันนี้จะเด่นอยู่ที่6 4 5 8นะครับ6 4 5 8เนี่ยผมจะใช้สูตร ของงวดที่แล้วที่เขาหลุดนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเขาหลุดคือเราก็ หลุดไป2งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะ นี่คือเด่น10หน่วยบนนะครับนะเขาหลุดไป2งวดนะครับ นะ1 2 4 7 1 2 4 7ในลงล่างหมดเลยนะครับ อันนั้นงวดนี้เขาจะต้องกลับเข้ามานะครับผมมั่นใจอย่างนั้น6 4 5 8นะครับผมจะใช้เด่นตัวนี้นะครับ6 4 5 8ถ้าเด่นหลุดก็คือไปหมดเลยนะครับก็ขอภาวนาอย่าให้หลุดนะครับ6 4 5 8นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ6 4 5 8นะครับตัวเด่นเรา ทีนี้ <coughs> เมื่อได้เด่นชุดนี้นะครับก็จะมีเด่นชุดหนึ่งที่ผมได้ลงมาแล้วนะครับก็คือ9 2 3 5นะครับ9 2 3 5 9 2 3 5นี่มาจากไหนก็ในข้อมูลเก่านะครับท่านกลับไปดูนะครับผมได้ลงไว้แล้วนะครับ ผมไม่รื้อแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าข้อมูลไปอยู่ในเล่มไหนตอนนี้ไม่อยากจะรื้อนะครับแต่ว่าผมได้ลงข้อมูลตัวนี้ไปแล้วนะครับในคลิปเก่าท่านไปดูได้นะครับ9235นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับเขาจะเด่นอยู่ที่6804นะครับ6804ฉะนั้นเลข2ชุดนี้ให้สังเกตว่าเขาไม่ชนกันนะครับ เขาไม่ชนกันดังนั้นผมจะจับ นะครับจับคู่2ชุดนี้เลยนะครับสำหรับตัวเด่นแล้วใช้ตัวเด่นตัวนี้เป็นตัวจับนะครับ แต้มงวดนี้นะครับดับ ที่แต้ม2กับแต้ม6นะครับ เราจะใช้แต้มทั้งหมด8ตัวนะครับ มั่นใจนะครับว่าแต้มไม่หลุดแน่นอนเพราะว่างวดที่แล้วเขาได้หลุดไปแล้วนะครับสำหรับแต้ม10หน่วยบนฉะนั้นเมื่อเราจับลงมา ข้อมูลผมก็จะจับได้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือการจับ2ตัวบนตรงนะครับผมกลับไว้ให้เรียบร้อยทีนี้ เราก็มาดูตัวเด่นกันนะครับสำหรับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนตรง เราจับก็คือจับง่ายๆนะครับใช้6เป็นตัวเด่นใช่ไหมครับ6ไปจับกับ5นะครับแต้ม1เรามีนะครับ6 5 5 6นะครับ นะฮะ6 5 5 6นะครับ เนี่ยชุดนี้1นะครับ6 3 3 6ก็คือแต้ม9เรามีนะครับ6 3 3 6นะครับนี่คือชุดเต็มนะครับ6 3 3 6แล้วก็6 2นะครับแต้ม8อยู่นี่นะครับ6 2 2 6แล้วก็6 9แต้ม5นะครับ6 9 9 6ต่อไปก็จะเป็นเด่นที่เลข4นะครับ4 5 5 4แต้ม9เรามีนะครับ 4 3แต้ม7มีนะครับแต้ม7 4 2แต้ม6เราดับนะครับแต้ม6เราไม่มีนะครับ4 2ตกนะครับ4 2 4 9แต้ม3เรามีนะครับแต้ม3 4 9 9 4นะครับ แล้วก็4หมดแล้วนะครับ4ต่อไปเป็นเลขเด่นก็คือเลข5ตัวที่3นะครับ5 6เรามีอยู่แล้ว6 5 5 6นะครับ58แต้ม3มีนะครับแต้ม3เรามี58 85นะครับ แล้วก็50 05แต้ม5ก็มีครับ50 05แล้วก็54 45เรามีอยู่แล้วนะครับต่อไปเลข8นะครับเป็นตัวสุดท้ายตัวที่4คือเลข8นะครับสำหรับเลขเด่น เราก็เอาเลข8ก็มาจับ8 5 5 8เรามีแล้วนะครับ8 3 3 8แต้ม1นะครับ8 3 3 8 8 3 3 8แต้ม1 8 3 3 8แต้ม1 8 3 3 8แต้ม1อยู่ไหนเนาะ8 3โอ้8 3ตก <laughs> เห็นไหมครับ8 3 3 8นะครับ เราก็ลงไว้8 3แล้วก็38นะครับ ได้แต้ม1นะครับ8 3 3 8แล้วก็ตัวต่อไป8อะไร8 2 2 8ก็คือแต้ม0และมีนะครับแต้ม0 8 2 2 8 8 2 2 8นะครับ ตัวสุดท้าย8 9 9 8 8 9 9 8 8 9 9 8แต้ม7มีนะครับแต้ม7เรามีอยู่นะครับ8 9 9 8แต้ม7นะครับ ก็จะเป็นตัว สุดท้ายนะครับ8 9แล้วก็98นะครับ ครบนะครับสำหรับข้อมูล ดูจะเยอะนะครับแต่ผมกลับไว้นะครับที่ดูเยอะเนี่ยก็คือผมได้กลับเอาไว้นะครับ ให้ท่านดูนะครับ89แต้ม7เรามีนะครับฉะนั้นเราจะใช้เลข4ตัวก็คือ6 4 5 8นะครับมาจับนะครับเรียบร้อย นะครับ2ตัวบนชุดเต็มนะครับ2ตัวบนชุดเต็มจะอยู่ในนี้ ทีนี้เราก็มาดูหลักหน่วยที่เป็นเลข0เลข3แล้วก็เลข8นะครับเพราะว่าดับที่หลักหน่วยคือดับ9 9นี่คือดับ10หน่วยบนนะครับดับ9แล้วก็ดับ6นี่คือที่หน่วยบนนะครับแล้วก็ดับ7ที่หน่วยบนตามสูตรนะครับ นี้ถ้าท่านไม่อยากเล่นดับท่านก็เล่นตามสูตรในนี้เลยนะครับทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 ชุดตรงนะครับ24 ชุดตรงเยอะนะครับเยอะ ฉะนั้นเราต้องพยายาม แต่สำหรับนักเลง3ตัวบนนะครับ3ตัวบนเพราะว่าหลักร้อยเราจะเหลือแค่6กับ2นะครับ ผมก็จะเล่นหมดนะครับผมจะเล่นหมดโดยการใช้แต้มรวมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะจับ3ตัวบนตรงนะครับในชุดเต็มไว้เลยนะครับแล้วผมก็จะ เหลือตัวที่คัดเด่นไว้นะครับแต่ผมจะจับชุดเต็มเหมือนแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในลักษณะของตัวเด่นนะครับก็คือหลักหน่วยจะอยู่ที่0 3 8เรามาดูว่าตัวไหนที่มี0 3 8นะครับเราก็เอาตัวนั้นเป็นตัวเด่นไว้นะครับ0 3 8ครับ83 38 50นะครับ63 43 58แล้วก็828นะครับ28แล้วก็98นะครับนี่คือตัวเด่นนะครับที่ผมวงแดงๆไว้ก็คือตัวเด่นเด่นตรงที่หลักหน่วยเราจะมีอยู่แค่3ตัวก็คือ0 3 8นะครับดังนั้นผมจะใช้ตัวเด่นนะครับใช้ตัวเด่นตัวนี้ ตัวเด่นทั้งหมดเราจะเหลือกี่ตัวครับ จะเหลืออยู่1 6 3 4 3 5 8 5 0 8 3 3 8 2 8แล้วก็98นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนะครับ ตัวเด่นนะครับ8ตัว ท่านใดที่ เป็นนักลงทุนนะครับ ลงทุนแค่8ตัวก็ได้นะครับไม่ต้องกลับแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวตรงไว้แล้ว หลักหน่วยจะเหลืออยู่ที่0 3 8นะครับตัวเด่นนะครับ <coughs> ดังนั้น2ตัวบนตรงนะครับจะอยู่ในชุดนี้นะครับ2ตัวบนตรงจะอยู่ในชุดนี้นะครับ เด่น อยู่ที่8ตัวนะครับ เด่นอยู่ที่8ตัวนอกนั้นจะเป็นตัวรองนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับโดยส่วนตัวคือไม่ได้มุสากันคือพูดกันแบบตรงๆนะครับสำหรับตัวผมเองผมเป็นนักลงทุนนะครับ นักลงทุนผมจะลงทุนทุกตัวเพราะว่าหลักร้อยงวดนี้เราได้6กับ2อยู่แล้วใช่ไหมครับ6กับ2อยู่แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะจับ3ตัวให้ท่านดูนะครับ โดยการใช้แต้มรวมนะครับเพราะว่าแต้มรวมงวดที่แล้วเราก็หลุด ผมจึงมั่นใจว่าแต้ม10หน่วยบนงวดนี้เอาอยู่นะครับ และแต้มรวมงวดนี้ก็จะต้องเอาอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อเขาได้หลุดเขาจะต้องกลับมา ดังนั้น โอกาสตัวนี้ผมจะไม่ยอมให้เสียโอกาสโดยเด็ดขาดนะครับจะได้มากหรือน้อย ก็ขอให้ได้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะใช้2กับ6มาจับกับ2ตัวบน ชุดเต็มเลยนะครับ แล้วผมก็จะลงทุนแต่ผมจะเลือกลงทุนตัวเน้นก็คือ8ชุดนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่คือตัวที่เราลงทุนเยอะหน่อยนะครับที่เหลือก็ลงทุน เหมือนกันแต่ลงทุนเบาๆนะครับตามสูตรที่เขาบอกนะครับแต่ผมจะเอาหมดเลยนะครับเพราะว่าเรานักเลง3ตัวผมจะเล่น3ตัวอยู่แล้วนะครับส่วน2ตัวบน นะครับ ท่านที่ชอบเล่น2ตัวบน ชุดที่ไม่เด่นนะท่านไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับให้ท่านตัดเอาแค่8ชุดนะครับ6 3 4 3 5 8 9 8 2 8 3 8 8 3แล้วก็50ให้ท่านเล่นแค่8ชุดนี้นะครับสำหรับท่านที่ชอบ2ตัว นะครับแต่ผมชอบ3ตัวผมก็จะเล่นหมดนะครับเดี๋ยวผมจะจับ3ตัวบนไว้ในคลิปต่อไปเลยนะครับดูว่าเราจะมีตัวเด่นใน8ตัวนี้เป็นตัวไหนที่เด่นที่สุดนะครับแต่ที่เหลือผมก็ลงทุนหมดนะครับ อันนี้คือสไตล์ของผมนะครับ หลายงวดแล้วที่ผมลงทุนมาแล้วก็ขาดทุนเพราะว่าเลข3ตัวมันไม่เข้านะครับ2ตัวก็เฉียดไป ทีนี้ผมก็เลยคิดแล้วว่าถ้าเราลงทุนไปนะครับระดับที่ลงทุนมันก็หลายบาทอยู่แล้วนะครับใช้ทุนไปเยอะ ผมก็จะใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ เมื่อเราเห็นว่าแต้มหลุดทั้งบนทั้งล่างแต้มหลุดทั้ง2ตัวบนแล้วก็แต้มรวมนะครับมันหลุดงวดที่แล้วผมได้ถือโอกาสตรงที่มันหลุดนี่แหละครับเพราะว่าถ้ามันหลุดแล้วมันต้องกลับ ผมจะใช้โอกาสตัวนี้เอามาเป็นโอกาสของผมนะครับโดยการเน้นแต้มนะครับเน้นแต้ม นะครับเน้นแต้มเพื่อให้ได้3ตัวบนตรงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่ชอบ2ตัวบนนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ8ชุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับตัวเด่นถ้าท่านเล่น2ตัวเล่นแค่8ชุดนะครับที่เหลือไม่ต้องเล่นนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวรองเพราะมันเยอะ นะครับแต่ถ้าเล่น3ตัวเดี๋ยวท่านตามคลิปต่อไปของผมเลยนะครับ3ตัวผมจับหมดเลยนะครับ3ตัวเอาหมดแต่ผมจะเหลือไว้ เฉพาะตัวเด่นนี้แยกไว้ต่างหากนะครับผมจะแยกชุดเด่นไว้ต่างหาก นะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับสำหรับ2ตัวบน ก็ชุดเต็มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน มั่นใจครับว่างวดนี้ไม่พลาดนะครับไม่พลาดเพราะว่า รอโอกาสที่แต้ม2ตัวบนหลุดแล้วก็แต้มรวมหลุดนะครับเมื่อเขาหลุดพร้อมกันเขาต้องเข้ากลับมาพร้อมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันนะครับยิ่งเป็นวันพฤหัสเป็นวันเกิดของผมผมว่าโอกาสที่ผมจะได้ลาภเยอะนะครับโอกาสที่ผมจะ ได้ลาภ จากการคำนวณของผมเนี่ยเยอะมากนะครับยิ่งเป็นวันพระยิ่งชอบเลยนะครับ ก็ โอกาสนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับเลขของผม ก็ ท่านที่ติดตามก็มี ยอดดูก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปหวังอะไรตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่าท่าน ใช้โอกาสที่มาเจอกันแล้วให้โอกาสตัวเองนะครับผมก็พยายามให้โอกาสตัวเองนะครับ <coughs> 3 ตัวบน ไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่ หลายๆงวดมานะครับตั้งแต่ต้นปีนะมีอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ 2-3 งวดต้นปีนะครับ ก็ งวดนี้ไม่น่าพลาดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับผมก็ทำตามหน้าที่นะครับวิเคราะห์เลขออกมาประมาณนี้ที่เหลือทั้งหมดก็เป็นการตัดสินใจของท่านนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตาม ช่องของผมนะครับปักหลัก_รวยนะครับ กดหัวใจกดกระดิ่งไว้นะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ